เมื่อวาน คุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง
ค่ะ ค่ะ
ดรเอกเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆแต่สะท้านสะเทือน จับความได้ว่ามีความน่าจะเป็นประชุมครม.สิบเก้าธันวาคมคือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
กระทรวงการคลังน่าจะมีการเสนอแพ็กเกจเพื่อการกระตุ้นการท่องเที่ยวเข้าสู่การพิจารณา
ใช่แล้วเขาบอกเป็นแพ็กเกจย้ำว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวนะ
เขาบอกกระตุ้นการท่องเที่ยวนะ
<laughs> ก็ต้องฟังเขานะ อืม
คุณคุณลวรณ ปลัดกระทรวงการคลัง บอกว่า ไฮไลท์ที่จะเสนอก็คือ ไฮไลท์ที่จะเสนอก็คือ
หนึ่ง
ยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้า
ทุกสนามบิน
ทุกสนามบิน
ย้ำทุกสนามบิน และจะให้มีผลอาจจะหนึ่งมกราคมหกเจ็ดนี้แล้วด้วย
ก็อีกไม่กี่วันข้างหน้า
ใช่ จะให้มีผลด้วยนะหนึ่งมกราเนี่ยแหละ
สอง
สอง
สองสอง สองคราวนี้ไปที่ดรเอก
ค่ะ
ดรเอกบอกว่า ควบคู่กันไปนั้นในแพ็กเกจที่เสนอนั้นก็จะมีเรื่องของการ ลดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เครื่องดื่ม ใช่ ถึงว่าเขาพาดหัวกันขาดิ้งเฮ ขาดิ้ง เฮกันน่าดู อืม
ยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้าทุกสนามบิน
ค่ะ
ลดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
กระตุ้นท่องเที่ยวอย่างไร เขาบอกมันกระตุ้นท่องเที่ยวนะ
อาจจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตั้งใจบิน บินเข้ามาในเขตประเทศไทยเพื่อมา drinking โดยเฉพาะมั้ง
อืม จะได้ดิ้งซื้อได้ไม่ต้องจำกัดหนึ่งลิตรนะ เข้ามาซื้อในประเทศได้เยอะขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> มีผลหนึ่งมกรานะ เขาคาดว่าคาดว่า
เหมือนกับการเปิดผับตีสี่บอกว่าจะจูงใจให้นักเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นผมเห็นคนไทยเมากันเกลื่อนถนนเลย นักท่องเที่ยวนิดเดียว
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แต่ที่มีแต่ที่ต้องดักคอนะ
แต่เรื่องนี้ เออ มีพายกระซิบหรือดักคอหรือยังไง
คือขณะนี้ในแวดวงกระทรวงการคลังเขาก็เขาเขาก็ตั้งวงปุจฉาแล้วก็ตั้งวงสนทนาเรื่องนี้กันสนั่นหวั่นไหว
ค่ะ
ถามว่าลดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครั้งนี้ กระตุ้น การท่องเที่ยวหรือกระตุ้นรายได้ของใคร
อืม กระตุ้นรายได้ของใคร question mark อืม
โอเค คำถามที่สอง แรงพอๆกัน ยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้ามันไปกระทบสัมปทานของ คิงพาวเวอร์ ก็เป็นที่รู้กันว่าในสนามบินนานาชาติทุกสนามบินในประเทศนี้ สัมปทานดิวตี้ฟรีเกือบจะทั้งหมดอยู่ในมือของ คิงพาวเวอร์
ใช่ค่ะ ทั้งขาเข้าขาออกนะ มีทั้งขาเข้าและขาออกนะ ย้ำ
เมื่อไปยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้าหมายความว่าไปกระทบสัมปทานของ คิงพาวเวอร์
ต้องมีการแก้ไขสัญญาสิเนี่ย
ต้องมีการชดเชยอะไรกันหรือไม่
เออ สัญญาสัมปทาน
ต้องมีการชดเชยอะไรกันหรือไม่หมายถึงต้องชดเชยให้กับ คิงพาวเวอร์
หรือเปล่าต้องชดเชยดิไปยกเลิกเขาเขาขาดรายได้อ่ะอืม
คือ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  คนกระทรวงการคลังเขาก็ตั้งวงเขาก็คุยกันเอ๊ะถ้าไปกระทบสัญญาสัมปทาน King Power มันก็ต้องตามด้วยการชดเชยให้กับ King Power สิ คราวนี้ปุจฉาสำคัญก็คือแล้วจะชดเชยอย่างไร วิสัชนา หลายเสียงในกระทรวงการคลังบอกว่าหนึ่งใน หลายๆความเป็นไปได้
ค่ะ
หนึ่งในหลายๆความเป็นไปได้ก็คือ
ที่จะชดเชย
ก็คือก็คือก็คือ ต่ออายุสัมปทาน
ยืด ยืดเขาเรียกยืดอืม
ยืดอายุสัมปทาน King Power จะกี่ปีกี่เดือนก็แล้วแต่เพื่อชดเชยกับสิ่งที่สูญเสียไปอันเนื่องมาจากการสั่งยุบดิวตี้ฟรีขาเข้า
ต้องไปคุยกัน ของภาครัฐรัฐบาลไปสั่งยกเลิกสัมปทาน
นี่คือที่มาของพาดหัวข่าวลือต่อสัมปทาน King Power เส้นแพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวของกระทรวงการคลัง
เออมันเกี่ยวกันยังไงไม่รู้
มันจะเป็น ไปตามนี้หรือไม่วัดหัวใจรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
รอติดตามตอนต่อไป
นายกเศรษฐา ในฐานะรมวคลัง ปลัดคลังอธิบดีกรมสรรพสามิตมีหน้าที่ เด้งรับอย่างเดียว
ก็ทำรายละเอียดไส้ในไง
โอเค
ทำรายละเอียดไส้ในไงอืม
เราบอกว่าเขาลือกันอย่างนี้เราบอกว่าในวงสนทนากระทรวงการคลังเขาเขาก็พูดกันว่าถ้าปุจฉาคือจะชดเชย ให้กับทาง King Power อย่างไรวิสัชนาก็คือ คำตอบหนึ่งก็คือมันก็เป็นหนึ่งในความเป็นไปได้แหละซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้หลายๆทางการชดเชยมันก็มีหลายวิธีการแต่หนึ่งในหลายๆวิธีการก็คือการต่ออายุการยืดอายุสัมปทาน
ยืด
King Power
ใช่เรื่องนี้ถ้ามีโอกาสน่าจะคุยกับคุณลวรณแสงสนิทนะอืม
ตั้งแต่เป็นปลัดนี่เก็บตัวเก็บตัว
งานเยอะงานเยอะ
โอเคเข้าใจได้
อืมแต่อยากสัมภาษณ์นะเรื่องเนี้ยเขาบอกต้องสัมภาษณ์คุณลวรณเท่านั้น
บางเรื่อง ใช่ ทนายไม่ใช่ ไม่ใช่ลวรณเท่านั้น
มีคนแอบกระซิบให้ลองไปสัมภาษณ์คุณลวรณเท่านั้นจะได้ไส้ใน
ไม่ใช่เท่านั้น เผลอๆต้องไปถามคุณประสงค์ภูลธเนศเอาอย่างไร เผลอๆต้องไปถามคุณกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจะเอาอย่างไร
อ๋อคนมีตำแหน่ง
ผมเอ่ยชื่อไปหมดแล้วนะ
เอาช็อตหนึ่งก่อนอืมอย่าโยงเยอะอย่าโยงเยอะ
อย่าไปถามนายกเศรษฐานายกเศรษฐาไม่รู้เรื่องหรอก
อย่าโยงเยอะอย่าโยงเห็นไหมไม่เห็นถามนายกเศรษฐานะเห็นถาม
ถามผิดคนต้องถามนี่ถาม ถามประสงค์ภูลธเนศถาม
จะเปิดทำไมเนี่ย
กฤษดาวิจารณะจีนะวิจารณะแล้วค่อยไปถาม ลวรณส่วนดรเอกเอาไว้ท้ายสุดเลย
ขอถามคุณลวรณก่อนแล้วกันอ่ะ